ทุกคนครับทุกคนเคยเห็นปลากระพงขาวตัวใหญ่สุดตัวกี่กิโลกรัมอะครับและในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูปลากระพงขาวตัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม แล้วก็อาจจะเป็นของท่านผู้ชมหลายๆคนเลยนะเอาละครับไม่ต้องเสียเวลากันแล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับกระผมนนท์อีกละและในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาล่าปลากระพงขาวกันนะครับก็เหมือนที่อย่างที่ต้นคลิปนะครับเป็นปลากระพงขาวยักษ์ตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะต้อนรับเช้าวันแสนสดใส ด้วยส้นตีนพระอาทิตย์แสบตาซะเหลือเกินนะครับพวกเราก็ได้ออกเรือมาจากสะพานราชนาวีนะครับจังหวัดชลบุรีนะเราก็มากัน4คนพร้อมกับมหาเทพบุญตามมือปืนแหลมแท่นสโลแกนไม่เต็มเอวไม่ขึ้นจากน้ำนะครับใช้เวลานั่งเรือประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราก็ได้มาถึงที่ดำน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เตรียมตัวแล้วเพื่อที่จะไปตบบ้องหูปลากระพงขาวยักษ์กันนะครับมาลงน้ำมาแล้วนะครับผมก็ได้ดำจนจะสุดหลักหอยแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่เจอปลาที่ผมต้องการเลยสักตัวหนึ่งนะและครั้งนี้ก็จะเป็นการดำที่ไปเจอปลาแล้วมาลงมาปุ๊บนะครับก็ผิวน้ำก็จะเป็นน้ำสีเหลืองๆน้ำขุ่นๆนะครับและช่องกลางน้ำก็จะเป็นช่องน้ำใสมากๆเลยนะวันนี้น้ำใสมากเลยนะครับแล้วก็มองไปเห็นกับปลาหูช้างตบบ้องหูไปทีนึงเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เห็นแบงค์ร้อยวิ่งผ่านหน้าเป็นฝูงเลยนะผมก็ต้องจัดมาสักหน่อยละแม่ นี่ก็คือปลาหูช้างนะครับตัวนี้ก็ได้ไป4แบงค์แดงนะครับตัวนี้ก็น้ำหนัก4กิโลกรัมนะครับก็โลละ100ก็คูณไปก็ได้ไป400บาทนะ นี่เป็นปลาแต้มแรกของผมนะครับนั่นก็เป็นปลาหูช้างนั่นเองตัวใหญ่มากเลยนะแล้วผมก็ดำต่อไปอีกโคตรนานนะครับแล้วผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงขาวสักทีนะเนี่ย แล้วผมก็เล็งปั้งเรียบร้อยอดยัดเมื่อกี้ที่ผมพลาดไปนะครับผมเห็นปลากระพงขาวตั้งแต่แรกแล้วผมก็เปิดกล้องไว้แบบลีลาไงเปิดกล้องเพื่อที่จะยิงมันนะพอเปิดกล้องปุ๊บปลามันก็ว่ายหนีซะแล้วที่จริงปลามันอยู่นิ่งๆที่ผมยิงแล้วแต่ผมไม่ยิงไงรอปลามันว่ายหนีผมถึงจะยิงนะแล้วก็อดแดกไงแล้วผมก็ได้วนกลับมาดำที่เดิมนะครับแล้วผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงขาวแล้วผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมของเมื่อกี้แหละเพราะว่าผมเจอมัน2รอบแล้วมันก็ไม่ให้ผมยิงเว้ยมันก็น่าจะเป็นตัวเดิมนั่นแหละแต่มันยิงแล้วมันก็ไม่ตกใจหนีนะซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากแกกลายมาเป็นมันนี่ให้ฉันซะและนี่ก็เป็นปลากระพงขาวตัวแรกของผมในวันนี้นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะสัก3โลได้มั้ง3-4 กิโลได้นะครับตัวนี้ก็บวกไปเท่าไหร่วะ4 3 4 2 8น่าจะ700-800 บาทได้อยู่นะแล้วผมก็ได้ขึ้นเรือมาแล้วนะครับผมก็ได้ปลามาทั้งหมดกี่ตัวมาดูกันเลยดีกว่าเนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งผมยิงก่อนที่จะขึ้นเรือนะครับนั่นก็คือ ปลาที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือปลาดุกทะเลนะผมเห็นเรือขับมารับผมนะครับแล้วผมก็ดำลงไปอีกทีนึงเพื่อที่จะลงไปจิ้มปลาดุกที่ผมเจอไว้นะครับแล้วผมก็ได้ขึ้นเรือมานะเพื่อที่จะเอามาหักเงี่ยงบนเรือนะครับพอหักเงี่ยงในน้ำแล้วมันรู้สึกว่ามันอันตรายซะเหลือเกินนะผมเสียวมันทิ่มมือมากๆเลยนะครับถึงผมจะรู้ว่ามันทิ่มผมไม่เข้าผมก็ยังกลัวมันอยู่ดีนะเอาละครับมาดูผลงานรอบแรกของผมกันดีกว่านะครับว่าผมได้ปลาอะไรบ้างก็ได้ปลากระพงขาวตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาหูช้างตัวหนึ่งนะครับโอ้โหปลาหูช้างตัวใหญ่กว่าปลากระพงขาวอีกมาดูผลงานของมหาเทพบุญตากันดีกว่าครับนี่สโลแกนของเขาไม่เต็มเอวไม่ขึ้นจากน้ำของแท้จริงๆครับดูดิ ปลาดุกเต็มเอวของจริง กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กว่าตัว เคโคตรเยอะ แล้วเราก็ได้ย้ายหมายมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหมายที่น่าจะเป็น10 10หมายแล้วแล้วเพิ่งมาเจอปลานี่แหละครับ หลงแต่เช้านู่นแหละครับได้ปลา 2-3 ตัวอะไรแล้วก็เนี่ยมาตัดภาพไปทีก็คือตอนบ่ายแล้ว ก็คือทั้งวันดำไม่เจอปลากันเลยนะ ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ทำให้ไม่เจอปลากันนะ เนื่องจากว่าบางทีก็น้ำใสแต่ก็ไม่มีปลา แล้วบางที่มันมีปลาน้ำมันก็ไม่ใสอีก นั่นแหละครับ ที่เจอปลาแต่ละครั้งนี่ก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วก็แล้วแต่ดวงล้วนๆนะครับ ว่าจะลงไปแล้วจะเจอปลาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าแบบจะลงไปปุ๊บแล้วก็ได้เจอปลาแล้วก็ได้ยิงปลานะ นี่ผมดำทั้งวันอะวันหนึ่งเป็น100-200 ครั้งอะแล้วได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้างอย่างเงี้ย เป็นประจำเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ดำมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอกับเงาปลากระพงขาวไม่รอช้าค่อยเล็งเข้าไปกลางกระหม่อมแล้วก็กดไกโป้ง headshot แล้วปลาก็ได้วิ่งไปพันกับหลักหอยชวับชวับชวับครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการค่อยๆปลดออกมา นี่ก็เป็นปลากระพงขาวตัวที่2ของผมในวันนี้นะครับก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นปลาไซส์จานนะครับน่าจะสักเกือบ3โลได้มั้ง2โลกว่าๆได้นะ ผมก็ปลดออกมาแล้วหลุดมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ว่ายขึ้นมาผิวน้ำหายใจแหบๆ 2-3 ทีแล้วผมก็ได้ยกปลาขึ้นมา ชูแวบขึ้นมานะครับตัวนี้ก็บวกไปอีก3โลกว่าได้อยู่มั้งเนี่ย บวกไปกี่บาทว่าเมื่อกี้บวกไป3 2 600 กว่าบาทนะครับเอาละครับตอนนี้ทุกคนมากลั้นหายใจแล้วก็ดำลงไปพร้อมกับผมกันเลยดีกว่านะครับมาลุ้นกันไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครั้งนี้ผมจะเจอปลาตัวใหญ่สักแค่ไหนนะครับผมดำลงมานะครับแล้วผมก็ค่อยๆมองไปตามช่องน้ำใสนะครับเพื่อที่จะมองหาปลาตามหลักหอยนะไอ้ที่ทุกคนเห็นเป็นเงาดำๆเล็กนั่นก็คือปลากระตักครับในส่วนที่เป็นเหมือนแนวยาวๆนั่นก็คือปลากดนะครับ ปลากดทะเลนะโอ้มาแล้วคิดตัวโคตรใหญ่เลย มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับผมดำไปช้าๆใช่ไหมแล้วผมก็ได้มองไปเห็นเงาด้านบนแวบๆมันพุ่งตรงลงมาเว้ยผมก็แหย่ปืนขึ้นไปใกล้ๆกระหม่อมมันเพื่อที่จะตบบ้องหูเน้นๆเล็งเข้าไปกดไก โป้งเรียบร้อยนะครับเต็มกระหม่อมเลยนะวิ่งไปแล้วมาดูแบบปกติบ้างดีกว่า ไอเสียงเมื่อกี้ที่เหมือนเสียงลมพัดกล้องนะครับก็คือเสียงน้ำลูบกับหน้าผมนะแบบปลาดึงไปแล้วหน้าผมลูบไปกับน้ำโคตรแรงเลยนะปลาดึงแรงมากๆเลยนะเอาล่ะมาดู reaction ของผมกันดีกว่านะครับแบบไม่ต้องมีเสียงพากย์ผมนะว่าผมจะทำยังไงกับปลาตัวนี้นะ ว่าจะไม่พูดแล้วสักหน่อยละกันผมจับปลาได้ปุ๊บผมก็รีบจับลูกดอกเพื่อที่จะแทงให้ทะลุปลานะครับให้ไอ้มันไปร้อยอยู่กับเชือกลูกดอกนะเพราะว่าผมกลัวมันหลุดนะครับปลามันตัวใหญ่กลัวมันหลุดอะ ใส่20โคตรใหญ่ หอบจะตายอยู่แล้วครับทั้งเหนื่อยทั้งหอบจะตายก็ยังจะพูดอีกนะยังดีไม่สำลักน้ำตายนะครับ และผมก็ได้ทำการแทงหัวปลานะครับสังเกตเห็นไหมครับผมแทงจากด้านล่างนะครับโดยปกติแล้วผมจะแทงจากด้านบนให้ลงไปสมองใช่ไหมครับแต่ว่าปลากระพงขาวนี่เป็นปลาที่หัวแข็งมากๆนะครับมันแทงไม่เข้าไว้จากด้านบนอ่ะผมก็เลยต้องแทงจากด้านล่างแทนนะครับให้มันเข้าไปในสมองแทนนะก็ปลิดชีพไปอย่างง่ายดายนะครับและในที่สุดนะครับสิ่งที่ผมตามหามาอย่างยาวนานนะครับผมก็ได้มาเจอมาสักทีนะครับปลากระพงขาวไซส์20 บวกนะก็เป็นปลากระพงขาวตัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมแล้วตัวนี้ถ้าอยากรู้น้ำหนักแบบชัดเจนว่ากี่กิโลกรัมนะครับก็รอดูท้ายคลิปได้เลยนะผมปลดปลาใส่เอวเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ดำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้ยินเสียงปลามันทำเสียงปุบปับปุบปับในน้ำนะครับเป็นเสียงปลากระพงขาวนะ แล้วผมก็ได้ขึ้นไปหายใจแล้วผมก็ได้ดำลงมาจุดเดิมเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้เจอปลาตัวที่ทำเสียงใส่ผมเมื่อกี้หรือเปล่านะ หันไปหันมาอยู่ไหนว่า ช้าๆไปค่อยๆดูช้าๆแล้วผมก็ได้มองไปเห็นแล้วนี่ไงหันข้างให้อย่างนี้ตบบ้องหูนิ่งไปดีตัวนี้ผมก็ได้ยิงเข้าไปโดนตรงกระดูกพอดีนะครับก็เลยทำให้มันนิ่งไปนะครับเนี่ยมันมีกระดูกเส้นกลางตัวใช่ไหมจากหัวไปถึงจรดหางอะแล้วตามเส้นนี้ตลอดทั้งแนวนะครับถ้ายิงโดนตรงไหนสักจุดหนึ่งนี้ก็จะทำให้ปลามันนิ่งแบบนี้ไปได้เลยนะโอ้แย่แล้วครับเมื่อกี้ผมเผลอให้ความรู้ไปนิดนึงนะครับผมรับตัวเองไม่ได้วะทุกคนชิบหายแล้วช่างมันเถอะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงผิวน้ำแล้วนะครับและนี่ก็คือปลากระพงขาวตัวที่ใหญ่เลยนะถือว่าเป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับตัวน่าจะสัก 6-7 โลได้อยู่นะก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ผมปลดปลาใส่เอวเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ดำลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วตรงใกล้กับจุดเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วผมก็ดำลงไปที่หลักหอยเหมือนเดิมนะครับแล้วค่อยๆมองปลาช้าๆนะแถวๆนี้ได้ยินเสียงปลานะครับก็ต้องค่อยๆว่ายไปนั่นไงดำๆนั่นปลากระพงขาวนะครับ มันว่ายหนีไปนะครับแล้วมันก็ โค้งกลับมา มันเสยหน้ากลับมาแล้วผมก็แสกหน้ามันกลับไปเรียบร้อยครับเต็มๆเลยนะและนี่ก็คือปลากระพงขาวแต้มที่เท่าไหร่ของผมไม่รู้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็น่าจะสัก 4-5 กิโลกรัมแล้วนะก็บวกไป 1,000แล้วกัน แล้วมาดูผลงานของผมกันดีกว่านะครับว่าผมได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะตอนนี้ก็แบกขึ้นเรือไม่รอดแล้วนะครับหนักเกิน
ไม่ไหวเปล่าวะ เอาให้ไหว ไม่มีการช่วยทุกคนขึ้นเรือไม่มีการช่วยกัน <laughs> ไม่รู้ครับไม่มีการช่วยครับ เอาใครคนนั้นยิงคนนั้นเอาขึ้น เอายังพร้อมยัง หายใจ ไหวไหว ไหวไหว หายใจไหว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 มาโดนมึง <laughs> ไหวไหวเร็วเร็ว เร็วเอามาโดน ตายโดนตาย นี่แหละใครยิงคนนั้นเอาขึ้นเร็วๆ เอองั้นแหละ
เฮ้ย
แค่หัวโมงครับบ้านยัดปากคนนี้
อ้วนตับเลยวะ
อ้วนตับเลยนอนบนให้โดนยิงเฉย
ยกหล่นแล้วนะตู้มนะ
เอาไป
เชี่ยโคตรใหญ่
นี่มันโยกอะแสบตายตาย อันจีแล้วแสบ
ถ้าตั้งไม่พอวะ หลังจากนั้นนะครับพวกเราได้ดำต่อไปอีก หลายหลักหอยนะครับแต่ก็น้ำไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ไม่เจอปลาเลยนะพวกเราก็ได้กลับฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ปลาทั้งหมดกี่ตัววะ1 2 3 4 5ทั้งหมด14ตัวนะครับแล้วผมก็ได้หยิบปลาตัวนี้ไปชั่งกันดีกว่านะครับว่าน้ำหนักมันจะสักกี่กิโลกรัมนะครับ มาดูกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ หยิบขึ้นมาแล้ว เอาลงตาชั่งปุ๊บนี่นะครับน้ำหนักของมันก็คือ 20.25 กิโลกรัมนะครับ